ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์ที่เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยทั้งหมดนั้น คือต้องการให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ซึ่งอาจารย์หม่าก็ช่วยถึงที่สุด เพราะชีวิตของลูกศิษย์นั้นคือสิ่งสำคัญ ทั้งนี้การวิเคราะห์ฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าคือความถูกต้อง มิได้วิเคราะห์เพื่อความถูกใจ ถูกคือถูก ผิดคือผิด เพราะฮวงจุ้ยจะส่งผลต่อชีวิตของผู้อยู่อาศัยทั้งชีวิต
แต่ตอนนี้อยากลงแล้ว
คือ ก็คือแฟนอะอยากลงแต่หนูว่าคือถ้าอาจารย์บอกยังไม่ลงหนูก็ยังเช่าอยู่ตรงโน้นแต่ตรงนี้คือซื้อไว้สำหรับแบบ เก็บของอะไรแบบนี้ค่ะหรือไม่ก็อนาคตที่พอยุคเก้าเราลงมานะคะ อยากได้บ้านที่มันอยู่ไม่เดินทางไกลเท่าไหร่
นี่มันเป็นยุค7นะ นี่พอยุค7เนี่ยบ้านเนี่ยพอเข้าสู่ยุค9มันเป็น7 9บาลัยกันนะ เป็นไฟบาลัยกัน โดยอายุ มันก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งที่มันไม่เกิด แล้วประเด็นปัญหาก็คือเนี่ยฝ้าเทราภายในเนี่ย ทั้งสองข้างเลย จริงๆมันไม่ได้ แล้วมันก็เกิด9 ฟุต พลังเสือพลังมังกรเสียหาย มันใจอยู่ชิดด้านหน้า แล้ว คือบ้านในเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น บ้านเก่า แล้วก็ดูสภาพ มัน ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ทำให้เรารุ่งเรือง ถึงแม้มันจะอยู่ในตำแหน่งทิศทางเสือแต่ว่ามันไม่ใช่เสือ มันเป็นแค่ทิศทางเฉยๆแล้วก็เป็นทิศทางยุค7นี่ขนาดเสือ ดูดิ เวลาที่ ดาวอ่ะ เห็นไหม มันเทียบกันไม่ได้
ยุค8ไม่ได้
เห็นไหมยุค8นี่เป็น258
ใช่
6 ครั้งเฉพาะแถวกลางเนี่ย
ตรงแถวกลาง
จากหน้าไปหน้าบ้านไปหลังบ้านแต่นี่ดูดิ
เละ
มี147เท่านั้นนะ เห็นไหมตัวเดียว
มันไม่ดี
ก็มันไม่
ไม่ได้
มีความแข็งแรงเท่ากับยุค
ยุค8
8ตัวเนี้ยแค่สมการเนี้ยแค่เอาชาร์ตเนี้ย
เทียบกัน
เทียบกัน กำลังก็สู้ไม่ได้แล้วนี่มี1เดียว นู่นมี6เรายังเป็นตัวภูมิแผ่นดิน
258
ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นี่เป็นน้ำไม้โลหะ แต่นู่นเป็นดินดินดิน
ดิน 3ดิน
ละ6เท่า สู้กันไม่ได้ไงถึงจะองศาเนี่ยแต่มันก็ สู้ไม่ได้ เนี่ยมันต่างกันไงถึง พยายามเน้นให้เข้าใจเรื่องเวลาไง คือมีบ้านเสือแล้วคุณไปสร้างตอนยุค7กับรอจนกระทั่งเข้าสู่ยุค8แล้วสร้างให้มันอยู่ตลอดกาลมันต่างกันมากเลย ที่เวลา เราสร้างในเวลาไหน ถึงได้พยายาม เร่งให้สร้างบ้านให้ได้ ในเนี่ยช่วงยุค8 20 ปีเนี่ยถ้าจะสร้างยิ่งมีชัยภูมิด้วยมันก็จะเป็นบ้านที่แข็งแรงมากแล้วมันจะอยู่ข้ามไปอย่างน้อยเฮงๆซวยๆเนี่ยในยุค9เนี่ยพลังจักรวาลพลัง9มันก็จะมา support บ้าน8อีก
อืมบ้านดิน
มันยังจะ support ได้อีกแต่นี่มัน support ไม่ได้พอพลัง9เข้ามาปั๊บ7 9ถ้าเอาเวลาบ้านกับเอาเวลา ยุค7 9ไปบรรลัยกัน แค่นี้ก็เสียหายแล้ว
มีบ้านยุคเจ็ดยิ่งหนักเลย
ใช่ไง คน7ก็เหมือนกันคน6ก็เหมือนกัน เนี่ยที่เป็นห่วง ขนาดคนที่เป็นดาว8มันยัง drop เลย ดาว3ก็ drop เพราะว่ามันรุ่งเรืองแค่3 ปีเสร็จแล้วที่เหลือ17 ปี เพราะดาวมันไม่มีแรง เนี่ย เดี๋ยวก็ได้เห็นกัน อีก10 กว่าเดือน สถานการณ์ต่างๆมันจะแย่กว่านี้อีก เอาไง
ก็หนูก็ตั้งใจแล้วว่าแล้วแต่อาจารย์เพราะหนูก็ดูชัยภูมิแล้วว่ามันไม่ได้ร้อยทีนี้เสร็จนะแฟนก็เลยบอกว่าลองเชิญอาจารย์มาดูเผื่อจะเปลี่ยนโครงสร้างตรงไหนที่ต้องทุบต้องทำอะไรแบบนี้แต่หลังคานะแฟนก็บอกแล้วว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน ค่ะแต่นี่คือหนูบอกแล้วว่าคือท่านนี้นะคือให้อาจารย์เพราะหนูมาดูเบื้องต้นนะก็คือชัยภูมิมันไม่ได้ แต่แฟนเขาแค่ชอบเรื่องของ location แล้วก็รูปแบบทรงบ้านอะไรแบบนี้แต่เขาเองก็ไม่ชอบอยู่คอนโดตัวเขาเอง
คือเราเปลี่ยนแปลงบ้านเราได้แต่เราเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไม่ได้ ปัญหาคือเนี่ยเรามองไปทางด้านฝั่งเสือดูดิ
โตหมด
หลังบ้านทั้งแถบเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อห้ามมากเลยเวลาที่เราด้านหน้าเนี่ย จากมังกรไปเสือเราห้ามเห็นหลังบ้านเขาเด็ดขาดเลย แต่นี่หลังบ้านเขา ทั้งแนวเลย แล้วแน่นอนเลยเนี่ยข้างล่างที่มาชิดใกล้รั้วเนี่ยส้วมทั้งนั้นนะ
มันเปลี่ยนตัว
มันเสียหายไง มัน คือความชอบ กับความเข้าใจมันไม่ตรงกัน
คือที่หาในหมู่บ้านใหม่มันยังดูมีพลังมากกว่า
ใช่ ตรงนี้เข้ามาก็มี
โต
บ้านร้างอีก ตัดหน้าเรา แล้วเจอมันก่อนด้วย ระยะเขาไม่ได้ห่าง ไม่ถึง50 เมตร ทีนี้มาดูข้างในเนี่ย
อะไร
มังกรตกซวก เนี่ย ของคุณ ไปแล้ว ลำพังแค่คุณกับสามีก็เหนื่อยหอบอยู่แล้วมังกรมา
ใช่ค่ะเหนื่อยเถียงกันตลอด
ก็เหนื่อยไง มันแบบ ต้อง discuss กันเยอะอะกว่าจะ
ใช่ค่ะขณะที่นี่ก็เลยบอกให้อาจารย์มาตัดสินใจแล้วเขาก็อุตส่าห์มาหาอีกอาทิตย์ วันอาทิตย์นะเมื่อวานถ้าหลังนี้ไม่ได้นะไปอีกหลังนึงไปคุยแล้วมีคุณยายเขาอยู่ เขาก็บอกขายแล้วเขาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ผ่านเดินไปตรงเนี่ยค่ะอีโซ่ตรงเขา
มันคือ
แล้วหนูก็เลยบอกว่า
ความหมายมันคือในหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านที่โซมแล้วใช่ค่ะ
มันเป็นหมู่บ้านของคนเกษียณมันไม่ใช่คน active นั่นเนี่ยนอกจากมังกรโดนจบไปแล้ว ธรรมดาคุณก็จะเถียงไม่ขึ้นอยู่แล้ว นำเข้ามาที่นี่คุณยิ่ง
ไป
เถียงไม่ได้เลยเพราะไม่มีตัวตน
ค่ะ
อ่ะเสร็จตรงนี้เนี่ยการงาน เสียหายหมดเลย การเงินเสียหายหมดเลย ผู้ให้ความช่วยเหลือ เอา แล้วมันเป็นดาวที่ไม่แข็งแรงถ้าเผื่อเรียนเข้าใจในเรื่องดาวจะรู้เลยว่าเฮ้ยบ้านนี้ไม่โอเคเลย เนี่ย ทุบเปลี่ยนก็ไม่ได้ชัยภูมิมันไม่เสริมเสียเงินเปล่าๆ
เปลี่ยนเข้าบ้านมาได้
ดูอ่อนแอมากเลย ถ้ามันเป็น3สันฟันนะ ได้1 4 7 6แถวก็ยัง
ดีนะ
เป็นบ้านแห่งความสำเร็จ แต่บ้านยุค8มันเป็นบ้านแห่งความมั่งคั่ง258 258 258 6ครั้ง อาจารย์ถึงบอกว่า ถ้าได้ชัยภูมิมันอยู่ได้แบบชั่ว กาลนานเลย และยังมีเคล็ดลับพิเศษอีกเข้าอยู่ปั๊บรวยปุ๊บเลย เข้าอยู่แล้วรวยทันทีเลยแต่ต้องสร้างเอาจะบอกเคล็ดให้นิดเดียว ไม่ว่าชัยภูมิจะเฮงซวยแค่ไหนแต่ก็สร้างบ้านตามแบบที่อาจารย์กำหนดเป็นบ้านค่ายกลนะ เข้าไปปั๊บนี่ เป็นเศรษฐีทันทีเรื่องอื่นยังไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้าสร้างตามแบบที่ค่ายกลเนี่ยเข้าไปก็รวยแล้วไอ้ส่วนจะรวยมากรวยน้อยอยู่ที่ดวงแล้วอยู่ที่การทำฮวงจุ้ยต่อแต่แบบบ้านอย่างเดียวเนี่ย เข้าไปนี่ ยังไงก็รวย เอาไงดี
ก็หนูก็อยากอยู่แบบรวยอยู่แล้วอะ
จริงๆตอนนี้ที่อยู่ที่ไหน
โอนแทน
ปาแฟน
บาร์แลนด์ใช่ไหม ชีวิตมันก็ดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
ถ้าใจเป็นแบบนั้นเนี่ยขยับไปหาห้องที่มันใหญ่ขึ้นดีกว่า
อืม
แทนที่จะเสียเงินแบบนี้หาห้องที่มันใส่เงินได้มากขึ้นอ่ะมีพลังมากขึ้น
ทำไมเขาอ๋อสามีไม่ชอบ
สามีไม่ชอบอยู่คอนโด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่หนูชอบอยู่คอนโดอยู่แล้วมันสะดวกกว่า
ชีวิตมัน
ถูก
น่าสบายไม่ต้องไป
เนี่ยเดี๋ยวมีต้นไม้ก็มาตัดอีกใครจะมาตัดกลับบ้านเราก็ไม่มี
อยากอยู่แบบมีพื้นที่ไง
แต่เราก็ไม่ได้ใช้พื้นที่
ใช่ใช่เออเขาก็อยากอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมเนาะ
โอ้
หาคอนโดใหญ่ๆพื้นที่เยอะ
ของคุณมีแซกีบัลลังก์ทองคำ เอาไงดีวะ
หนูเอาให้อาจารย์ตัดสินใจอยู่แล้วหนูทำมาลำบากหนูไม่เอา
ไม่ถ้ามาที่นี่มันถอย ถ้าคือถ้ามาที่นี่มันถอยหลัง มันถอยคุณอยู่บ้านดาวเหินน่ะ มันเดินหน้าอยู่แล้วแล้วพอมีแซกีเข้าไปเนี่ย มันเอางี้อ่ะตั้งแต่คุณทำแซกีบัลลังก์ทองคำคุณรู้สึกไหมว่าชีวิตคุณมั่นคงขึ้น
ก็หนูว่ารู้สึกหนูว่ารู้สึกถึงมันจะแบบไม่ได้ร่ำรวยแต่รู้สึกว่าคือมันเรื่องงานเรื่องสุขภาพมันดีขึ้นตัวเราอะรู้แต่คนรอบข้างนะเขาก็จะไม่รู้ เราก็เลยแบบศรัทธาของเรานะคะอาจารย์ หนูยังคุยกับทีมงานเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปช่วยปรับที่คนอยากให้อาจารย์มาดูอะค่ะก็คือเคยซื้อแล้วก่อนให้อาจารย์มาดูรู้แล้วเป็นยังไงที่อยู่ไม่ได้สองหลังทั้งคอนโดแล้วก็บ้าน
นี่นะอ่ะไหนดูต้นทุนให้คุณดูดวงให้คุณแล้วตอนนี้คุณเป็น8998คุณทำแซกีบัลลังก์ทองคำ ถ้าคุณไปทำชวงหมิวสุยคุณจะเป็น1689โดยไม่ต้องรออย่างอื่น แต่คุณต้องไปเล่นแซกีก่อน อันนี้พูดในฐานะที่คุณมีประสบการณ์แล้ว แล้วคุณรู้วิชาเข้าใจไหม อ่ะไม่แนะนำให้คุณไปเอาเงินไปทุ่มเทกับบ้านแล้วทำให้คุณทรุดแต่แนะนำวิธีที่ทำให้คุณขึ้นแล้วคุณจะมีบ้านแบบ กี่หลังก็ได้ คุณว่าเอาอย่างไรดี
ก็เอาที่อาจารย์แนะนำมาค่ะมีเงินและมีบ้านกี่หลังก็ได้
ใช่ไงก็มีกี่หลังก็ได้ไงไม่ใช่มาทุ่ม อยู่กับบ้านแล้วเสร็จแล้วต้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันเยอะแยะมันแล้วก็มันก็ไม่ขึ้น แต่นู่นจะได้สมผสมกันเลย1689คุณ ในโลกนี้นะถ้าไม่ใช่ วิชาอาจารย์แล้วก็ไม่ใช่ลูกศิษย์นะไม่มีทางเลยที่จะเปลี่ยนแทรก ไม่มีใครเขาจะบอกคุณได้ชัดเจนอย่างเงี้ย ว่าเนี่ยตอนนี้คุณเป็น89ถ้าคุณไปทำ16ก็เป็น1689ถึงแม้มันจะเป็น1689ดิน เพราะว่าดวงคุณมาแบบนี้ คุณไม่ใช่ดวงหนึ่งถ้าคุณดวงหนึ่งอาจารย์จะบอกคุณเลยว่าเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำอีกทีอาจารย์จะเร่งให้คุณนะไปทำช่วง ไทหยาง
ไม่อยาก
คุณจะเป็น168พอเข้าสู่ยุค9คุณก็จะเป็น1689
พลังฟ้า
นั่นก็จะเป็นพลังฟ้ามันจะไม่เหมือนกันเนี่ยมันถึงได้มีไงอุปกรณ์ในการที่จะทำให้คนรุ่งไม่เท่ากัน ทีนี้พอคุณรุ่งเสร็จแล้วคุณต้องรีบเก็บให้หมดเลย จะไม่มีจุดรั่วในชีวิตต่อไปเลย ไอ้คนอื่นจะได้ไม่ได้เรื่องของเขาเพราะ เขามีของแต่เขาใช้ไม่เป็น เข้าใจไหม เนี่ยคือเหตุว่าเอ้ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยควรจะเรียนรู้ต่อแล้วอาจารย์ควรจะไปชี้ให้ว่าสุดท้ายเนี่ย มันจะจบลงที่เตียงเตียงอะไรคือเตียงที่ดีที่สุด ตำแหน่งไหนมันถึงจะแบบ รับอย่างเดียวเลยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยผิดพลาดมากเลย ไปนอนบอกเข้าใจว่านอนถูก ดันติดกระจกอีกดันติดนู่นติดนี่กันแบบผลักพลังหมดเลยแม้แต่ตัวเองเข้าไปนอนก็ไม่เหลือแสกีก็กระจายหมดเลยได้แบบอ่อนๆมันไม่คุ้มไง แต่ที่นี่ เนี่ยเจ้าหน้าที่มาเนี่ยอาจารย์ยังมองหน้าอยู่
มาคุยกับน้องแล้วค่ะว่าให้อาจารย์ตัดสินใจถ้าอาจารย์โอเคก็คือจองอาจารย์โอเคก็คือบอกน้องเขาแล้วค่ะ
มันไม่ได้จริง
มันไม่มีทางแก้เลยเหรอคะ
อะไรนะ
ไม่มีทางแก้เลยเหรอคะ
โอ้ถ้าแก้ได้อาจารย์แก้ให้อยู่แล้วแต่มันไม่คุ้มไงคุณ
อ๋อ
เหมือนที่ปาลอนออกรายการพูดมา2 ครั้งแล้ว
ค่ะ
คือ ซื้อบ้านหลังหนึ่งจะซื้อสดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันใช้เงินก้อน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ใช้เงินก้อนก็เป็นหนี้อยู่หลายปี
ใช่ค่ะ
แล้ว แถมชีวิตแห่งซวยอีกต่างหาก เนี่ยแล้วมัน ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะ คุณรู้เยอะแล้วไม่ใช่แบบคนไม่รู้ไอ้คนไม่รู้เนี่ยแหมนะเราจะรีบเราจะกลับก็กลับไม่ได้
ใช่ค่ะก็
เขาไม่เข้าใจ
ค่ะก็เบื้องต้นหนูคุยกับแฟนและกับน้องแล้วว่าคือเชียร์ภูมิที่หนูเรียนมาคือมันไม่ผ่านเลยแต่คือให้อาจารย์ตัดสินใจเพราะเถียงกับแฟนเยอะแล้วแฟนก็คือเขาก็งอแงคือชอบเลยเนี่ยจะเอาอย่างเดียว
บอกเดี๋ยวซื้อให้หลายๆหลังเลย บอกใจเย็นๆเดี๋ยวซื้อให้หลายหลังเลยตรงตอนช่วงเนี้ยมันช่วงผันผวนมากเลย
ค่ะ
มันระหว่างรอยต่อเนี่ย การตัดสินใจมันจะแกว่งมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็ตู้ไปบอกว่าเอาให้ในเฮงคือคนไม่มีเหตุภูมิว่าบ้าน29แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้
ใช่หนูอยากได้ที่แต่ที่ที่แบบมัน ราคามันก็สูงแล้วก็ช่วงเหมือนเศรษฐกิจแบบนี้แต่หนูเจอโควิดมา3 ปีคือเหมือนกับบริษัทก็ไม่ได้ปรับเงินเดือนอะไรแบบเนี้ย ก็สงสารทั้งตัวเองลูกน้อง <laughs> ก็เลยเดี๋ยวอาจารย์ไปช่วยทำที่ตั้งแกที่คอนโดค่ะ
ยังไม่ได้ติดการนะ
ยังครับแต่ก็จะเชิญท่านอาจารย์วันที่19
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
19 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เต็มที่เลยเอาให้ชีวิตเปลี่ยน แล้วคุณจำไว้เลยเนี่ย ถ้ายังมีช่วงหิวสุยเหลือเพราะว่า อาจารย์เล็งแล้ว มันเหลืออยู่ประมาณ 20%
โอ้โหคุณจะสุดไปกันละเมื่อเช้า
ก็สุดจะสุดแล้วไง
ให้เช้าไปดู
จะสุดแล้ว
เนี่ยนะการช่วยหนูอยากทำอีกที่หนึ่งตอนแรกหนูจะทำแค่อย่างด้วยสวยๆด้วย ก็คือเดี๋ยวเอาทีละอย่าง
ไม่มันต้องเป็นมันจะต้องถ้าเราอยู่ในวงที่จำเป็นจะต้องเลือก อาจารย์จะเลือกไอ้ที่มันได้กับเราก่อน
ค่ะ
แล้วต่อไปเนี่ยคือความมั่นคงแข็งแรงแล้วค่อยๆขยาย จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เนี่ยเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดนะถ้าคุณทำ พวกลูกศิษย์จะรู้ว่าคำพูดของอาจารย์นี่ผมพูดมาหลายสิบปีนี่ไม่เคยผิดสักอย่างถูกไหม
โอ้ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นเนี่ยของคุณเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ให้เฉพาะส่วนตัวเลยคุณจะเอากี่สิบหลังก็ได้ ไปหาทางคุยกัน
ค่ะ
อย่าพึ่ง เก็บก้อนนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
ยังไม่ใช่เวลา
อืม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคไม่ต้องไปทะเลาะกัน
ค่ะค่ะ เนี่ยจะให้อาจารย์ไปช่วยตั้งแคปด้วยที่เขาไม่ดื้อกับหนูเลยเชื่อบางทีชอบไปวางของแบบปิดที่หนูทำแคปเลยแบบเนี้ย คือเขา
ปวดหัวแต่คุณยังโชคดีกว่าคนที่อยู่ต่างประเทศคุณรู้ไหมคนต่างประเทศเนี่ยเปิดไฟปั๊บเด็กฝรั่งปิด
ต้องการพื้นที่อ่ะ ใช่ค่ะ
อะไรก็ไม่ให้นะ ได้แต่สายมูอย่างเดียวอาจารย์ยังต้องมีของมูให้เขาไง
ค่ะ ได้ค่ะ
จะเสียหายเขาเข้ามาเขาจะอ่อนแอมาก
อาจารย์คะ แล้วอาจารย์จะแนะนำบ้านดินในยุคเก้าเลยไหมคะว่าจะที่ไหน
บ้านเก้าเลย
ก็บ้านเก้าไง
บ้านเก้า
เก้าเลยค่ะ